เรียนจบตั้งปริญญาตรีทำไมมาขายเสื้อผ้ามือสองแบบนี้ล่ะ
เงินจะมากจะน้อย มันก็เป็นเงินเหมือนกันนั่นแหละบีม
เขาเรียกว่าเสกเงินจากเพื่อน
ดูดูดูมาดูนี่สิรถหรูป้ายประมูลด้วยนะ
น้องดาววีคิดสมาย
เสื้อผ้าจ้า เสื้อผ้ามือสองตัวละ20-30 บาทจ้า เสื้อผ้าเนื้อดีมากเลยจ้า มาดูก่อนได้นะจ๊ะ ดูก่อนไหมจ๊ะ
ไม่เป็นไรครับ
สวยๆทุกตัวเลยจ้า
โทษนะครับ เสื้อผ้านี้ขายตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
เชิ้ตทำงานตัวละ20ค่ะ ส่วนเดรสจะตัวละ30 บาทค่ะ
โอ้โห ยังกับเสื้อผ้าไฮโซเลยนะครับเนี่ย ถ้าผมซื้อไปให้แฟน แฟนผมต้องชอบแน่ๆเลยครับ
ค่ะ งั้นเชิญเลือกก่อนได้เลยนะคะ
โอ้ผมเอาตัวนี้ครับ
ได้ค่ะ
นี่ครับ ผมเอาแค่นี้แหละครับ
ค่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
50 บาทค่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ ไว้มาอุดหนุนใหม่นะคะ
บีม นี่มันเพื่อนเก่าของหนูนี่ลูก
จริงด้วยค่ะคุณแม่ ไป งั้นเราลงไปทักทายมันหน่อยดีกว่า
ไปลูก อ้าวยายเฟิร์น
อ้าว บีม คุณป้า
เรียนจบตั้งปริญญาตรีทำไมมาขายเสื้อผ้ามือสองแบบนี้ล่ะ
นั่นสิเฟิร์น มันดูไม่มีอนาคตเลยอะ
ไม่มีอนาคตตรงไหนหรอบีม ฉันก็ขายได้เงินนะ
ตัวละ10-20 บาทแบบนี้เนี่ยนะ เขาไม่เรียกว่าเงินหรอก เขาเรียกว่าเสกเงินจากเพื่อน
เงินจะมากจะน้อย มันก็เป็นเงินเหมือนกันนั่นแหละบีม
นี่ยายเฟิร์น ฉันก็ไม่ได้อยากจะโอ้อวดอะไรนักหรอกนะ ดูดูดูมาดูนี่สิรถหรูป้ายประมูลด้วยนะ แล้วเธอล่ะ ยังใช้รถกากๆนี่อยู่เลย
อุ้ยคุณแม่
นี่รถเธอเหรอบีม
ก็ใช่นะสิ ถ้ามันไม่ใช่รถฉัน แล้วมันจะเป็นรถใคร
พวกคุณอย่ายึดติดกับของภายนอกเลยค่ะ เพราะยังไงมันก็เป็นแค่เปลือกหุ้มตัวตนของคนเท่านั้น
พวกฉันมีความรวยห่อหุ้มน่ะมันก็ดีแล้ว ก็ดีกว่าเธอที่มีแต่ความจนห่อหุ้ม ดิ้นรนต่อไปนะจ๊ะหนู
เราไปกันเถอะค่ะคุณแม่ เดี๋ยวคุณวาจะรอ
ไปลูก เราไปคุยธุรกิจ100 ล้านกันดีกว่า พวกเราเอารถมาคืนแล้วนะคะคุณวา
พวกคุณคืนช้าไป3 วันนะคะ วาคงต้องขอเก็บค่าปรับ
คุณวาอย่าปรับพวกเราเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ของเก่าพวกเราก็ยังจ่ายไม่หมด
ถ้าพวกคุณไม่มีเงิน ทำไมถึงต้องดิ้นรนมายืมมาเช่าสิ่งของภายนอกพวกนี้ด้วยล่ะคะ
โถคุณวา สังคมสมัยนี้เขาแข่งกันมีค่ะ ใครมีมากกว่าก็จะได้รับการยอมรับมากกว่า
ใช่ค่ะ สมัยนี้ใครมันอยากจะไปเสียหน้ากันล่ะคะ
แต่ถ้าพวกคุณยังยึดติดกับของพวกนี้ พวกคุณก็จะเป็นหนี้ล้นตัวนะคะ
เออคุณวาคะอย่าคิดดอกพวกเราแพงเลยนะคะถือว่าเรารู้จักกันมานาน
วาทำแบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะ วาเป็นแค่คนควบคุมดูแล ไม่ใช่เจ้าของกิจการ
อ้าวเหรอคะ พวกเราก็คิดว่าคุณวาเป็นเจ้าของกิจการซะอีก
ไม่ใช่หรอกค่ะ เดี๋ยวท่านเจ้าของกิจการก็จะเข้ามาคุยเจรจากับพวกคุณ เรื่องหนี้สินที่ติดค้างไว้นะคะ วาคงช่วยพวกคุณได้เท่านี้จริงๆ
ค่ะคุณวา
อ่ะนั่นไงคะ ท่านเจ้าของมาพอดีเลย
สวัสดีค่ะ คุณป้า บีม เจอกันอีกแล้วนะคะ
นี่ มันอะไรกันนะคะคุณวา อย่าบอกนะคะว่า
ใช่ค่ะ นี่คุณเฟิร์นท่านเจ้าของธุรกิจที่วาพูดถึง
นี่เธอรวยขนาดนี้เชียวเหรอ
นั่นน่ะสิเฟิร์น แล้วทำไมยังไปขายเสื้อผ้ามือสองอยู่อีกล่ะ
ทำไมล่ะ ก็ฉันบอกแล้วไง ว่าของพวกนี้มันเป็นแค่ของภายนอก มีข้าวของเครื่องใช้ อยู่กินสบาย ใช้ของหรูหรา แต่ชีวิตเป็นหนี้เป็นสิน มันไม่มีความสุขหรอกนะ
พวกเราเข้าใจแล้ว เฟิร์น พวกเราขอโทษนะ ที่พวกเราเคยทำไม่ดีกับเธอไว้
นั่นสิเฟิร์น
เฟิร์นไม่โกรธหรอกค่ะ แต่เฟิร์นจะให้คุณวาจัดการเรื่องนี้แทน ฉันฝากด้วยนะคะคุณวา
ได้เลยค่ะคุณเฟิร์น
เดี๋ยวสิเฟิร์น
พวกคุณสองคนคะ ฉันให้เวลาพวกคุณภายใน2 อาทิตย์ รีบเอาเงินมาคืน ถ้าไม่เอาเงินมาจ่าย เราจะดำเนินคดีตามกฎหมาย ไม่มีข้อยกเว้นค่ะ
ค่ะค่ะค่ะพวกเราจะรีบหาเงินมาให้นะคะ
คุณวาอย่าเพิ่งไปแจ้งความหรือว่าดำเนินคดีอะไรเลยนะคะ บีมขอร้องละค่ะ
ขอร้องนะคะคุณวาพวกฉันจะรีบหาเงินมาให้ทันจริงๆเลยค่ะ
ป้าคะ มานั่งตรงนี้เร็ว
เฮ้ยป้าหลบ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 
ท้องแล้วเสนอหน้ามาสมัครงานทำไม
แก่ขนาดนี้แล้วยังจะมาสมัครเป็นเลขาอีกเหรอ มาสมัครเป็นแม่บ้าน ยังต้องคิดแล้วคิดอีกเลย
หนูว่าคนท้องมาสมัครว่าแปลกแล้วนะ นี่คนแก่มาสมัครเลขาแปลกกว่าอีกอ่ะ
โหยตกทั้งคืนเลย ดีนะว่าตอนเช้าไม่ตก โหยใบไม้ก็ร่วงจังเลย
อ้าว มาแต่เช้าเลยนะคะ
มาสมัครงานเหรอลูก
ค่ะ
หนูก็มาแต่เช้าเหมือนกันนะเนี่ย เอ๊ะ นี่หนู
ใช่ค่ะ หนูท้อง
เอ๊ะ ท้องแล้วมาสมัครงาน แสดงว่าจะต้องเดือดร้อนจริงๆโอ้ยหนู คนท้องก็คน ทำไมจะมาสมัครงานไม่ได้
ค่ะ จริงสิ ป้าก็มาสมัครตำแหน่งเลขาด้วยเหรอคะ
อ้าว ทำไมล่ะ คนแก่ประสบการณ์เยอะ มาสมัครงานไม่ได้เหรอ
ได้ค่ะ เอ๊ะ นี่ก็ใกล้เวลาแล้ว ไปข้างในกันดีกว่าค่ะ
อืม เราแฝงตัวเข้าไปดูผู้มาสมัครดีกว่า จะได้รู้ว่าเขานิสัยเป็นยังไง
คุณป้าคะ เร็วๆค่ะ เดี๋ยวฝนตกนะคะ
จ้าจ้าจ้า
ต้องได้เป็นเลขาแล้วล่ะค่ะคุณแม่ ลูกสาวคุณแม่เก่งซะขนาดนี้ ค่ะคุณแม่ คุณแม่อยากได้อะไร บอกหนูได้เลยนะคะ
เร็วๆสิไอ้เดี๋ยวก็ไม่ทันหรอก
อย่ารีบดิเดี๋ยวมันลื่น
เร็ว
ได้ค่ะแม่ แค่นี้นะคะ
เร็วๆสิไอ้
เฮ้ยเดินยังไงเนี่ย ไม่ดูตาม้าตาเรือเลย
ดูแล้วแต่ไม่เห็นว่ามีตัวอะไรมาขวางหน้า
นี่หนูโทรศัพท์
ขอบคุณ
ป้าคะ มานั่งตรงนี้เร็ว
อ๋อ ได้จ้ะลูก
ทำโทรศัพท์ฉันตก จะชดใช้ยังไง
เฮ้ยเช็ค เดี๋ยวไม่มีที่นั่งนะ
เออ จริงด้วย
ไปนั่งนู่นป้า
เฮ้ยเช็ค
น้ำใจหนุ่มสาว
เฮ้ยป้าหลบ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 
นี่ ทำไมไม่รู้จักมีน้ำใจกับผู้สูงอายุบ้างเลย
ทำไม ถ้าเธอมีน้ำใจเหลือล้น ก็ลุกให้ป้าเขานั่งซิ
นี่
หนูเขาท้องอยู่นะพูดจากับเขาแบบนี้ได้ยังไง
เอ้า ท้องเหรอเนี่ย ท้องแล้วเสนอหน้ามาสมัครงานทำไม ไม่มีใครเขาอยากจะรับคนท้องเข้าทำงานหรอกนะ จะบอกให้
เอ๊ะป้า นี่อย่าบอกนะว่าป้าจะมาสมัครตำแหน่งเลขากับเขาด้วย
ถ้าใช่แล้วจะทำไมเหรอ
เฮ้ยถามจริงไอ้ดูดิ
หุยป้า หนูว่าคนท้องมาสมัครว่าแปลกแล้วนะ นี่คนแก่มาสมัครเลขาแปลกกว่าอีกอะ
ป้าคะ มานั่งที่หนูก็ได้ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้หรอกลูกหนูท้องอยู่
ไปนั่งเถอะค่ะ ป้าจะได้เรียกสัมภาษณ์คนแรก จะได้พักผ่อนไวๆไงคะ
หนูนั่นแหละไปนั่งเถอะ
ป้าไปเถอะค่ะ
จริงๆเลยนะคนดีสมัยนี้มันหายากจริงๆ หนูไปนั่งไปลูกไป
ค่ะ
ช่วยไม่ได้หรอกป้า เรื่องเงินทองมันไม่เข้าใครออกใคร ตำแหน่งเลขา บริษัทนี้เขาให้ตั้ง60,000ใครดีใครได้
ช่วยไม่ได้เดี๋ยวเธอก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เออหนูทำไมถึงมาสมัครตำแหน่งเลขาล่ะลูก
อ๋อ พอดีหนูอยากจะหาค่าคลอดนะคะคุณป้า
อ้าวแล้วพ่อของเด็กล่ะลูก
พอเขาขับวิน หนูกลัวว่าค่าใช้จ่ายจะไม่พอใช้ หนูก็เลยมาหางานทำนะคะคุณป้า
อ๋อจ้ะดีแล้ว
นี่ป้าถามแต่คนอื่นถามตัวเองบ้างไหมแก่ขนาดนี้แล้วยังจะมาสมัครเป็นเลขาอีกเหรอมาสมัครเป็นแม่บ้านยังต้องคิดแล้วคิดอีกเลย
ป้า ขอถามหน่อยนะ รุ่นนี้ยังมีแรงจับปากกาเขียนไหวเหรอ
ผมว่านะ ยกแขนตำหมากก็น่าจะยังไม่ไหวเลยมั้ง
ผู้สมัครคนแรกเชิญค่ะ
ป้าคะ
ได้ได้ลูก
โถเอ้ยจะสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษมันก็ไม่ยอมบอกล่วงหน้าดีนะว่าฉันพอมั่วได้
เช็คแม่เขาจะเรียกว่าสัมภาษณ์งานเหรอ
แล้วแกอะได้ปะ
ได้แต่ก็ไม่ค่อยมั่นใจว่ะ
แปลกเนาะ พวกไร้ความสามารถยังกล้าเสนอหน้ามาสมัครตำแหน่งนี้อีก
เฮ้ยเธอแขวะใคร
ไม่ได้เจาะจง แต่ถ้าใครอยากรับก็ช่วยไม่ได้นะ
หืม
เดินดีๆนะลูก
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยอะไรวะยังไม่กลับอีกเหรอเนี่ย
ค่อยๆนั่งนะลูก
ค่ะ เอ๊ะ ป้าคะ ตอนที่อยู่ข้างบน หนูยังไม่เห็นเขาสัมภาษณ์ป้าเลยนะคะ
เออคือ อ๋อ
โอ๊ย แก่ๆแบบนี้เป็นฉัน ฉันก็ไม่เรียกสัมภาษณ์หรอกป้า
เฮ้ย ตำแหน่งแม่บ้านเขาอาจจะไม่ต้องสัมภาษณ์ก็ได้หรือถ้าจะสัมภาษณ์ ก็คงจะสัมภาษณ์กับชักโครกหรอมั้ง
<laughs> เงินแบบนี้ป้าเขาก็ต้องเอาหน้ายื่นลงไปในชักโครกเลยดีวะเช็ค
เออใช่
นี่ พูดจาอะไรหัดให้เกียรติกันบ้างสิ ป้าเขาอายุรุ่นเดียวกับแม่คุณเลยนะ
เหรอแม่คุณแต่ไม่ใช่แม่ผมนี่
ไม่เป็นไรหรอกลูก หนูอย่าหงุดหงิด เดี๋ยวจะมึนหัวอีกหรอก
ค่ะ
ฮัลโหล โอเค โอเค ได้ เดี๋ยวจะรีบไปจ้ะ หนูเดี๋ยวป้ามานะ
ค่ะ
เอาเธอ ไม่ไปส่งแม่เธอเหรอ
เฮ้ยอะไรของเธอเนี่ย
พอดีฉันหิว ฉันก็เลยกินส้มรองท้อง
นี่เธอ ถ้าหิวนักอ่ะ ก็กลับไปกินข้าวที่บ้านโน่น หัดให้เกียรติสถานที่บ้าง
คนท้องก็แบบนี้แหละ หิวบ่อย
ไม่ต้องมาอ้างช่วยไม่ได้ใครสั่งให้เธอท้องล่ะ คราวหลังก็อย่าท้องสิจ๊ะ <laughs>
ไม่ต้องเก็บก็ได้นะคะ คนท้องปล่อยให้หิวไม่ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะท่านประธาน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คนท้องต้องได้รับการดูแล และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ฉันไม่ใช่ท่านประธานหรอกค่ะ
ฮะ ไม่ใช่ท่านประธาน
ค่ะ
ไม่ใช่ท่านประธาน โถเอ้ยถ้ารู้ว่าเป็นแค่เสมียนนะฉันไม่เกรงใจหรอก
เดี๋ยวท่านประธานจะเป็นคนคัดเลือกเลขาของท่านด้วยตัวท่านเองนะคะ ขอเรียนเชิญคุณหญิงชมพูนุชท่านประธานบริษัทค่ะ
สวัสดีจ้ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านประธาน
เชิญนั่งค่ะ
นี่เธอเยายเสมียนทำไมเธอไม่บอกฉันว่าป้าเขาคือท่านประธาน
ใช่ แล้วนี่ยังมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกไหม
มี
อะไรหรอครับท่านประธาน
นี่คือหนูใบเฟิร์นลูกสาวคนเดียวของฉัน
อะไรนะครับ ลูกสาวท่านประธาน
หนูเป็นยังไงบ้างลูก
ตอนนี้อาการยังปกติอยู่ค่ะป้า
นี่ ไม่ต้องทำเป็นยิ้มหวานเลย ไม่มีใครเขาเลือกเธอเป็นเลขาหรอก กลับบ้านไปได้แล้วไป
ใช่ไปเลยชิวๆ
ใครบอกไม่มี พวกเธอนั่นแหละที่จะต้องเป็นฝ่ายไปเพราะฉันจะเลือกคนท้องไม่ใช่พวกเธอ
ได้ไงอ่ะเย็นนี่มันท้องนะครับท่านประธาน
ใช่ค่ะ ท่านประธานจะยอมเสียเวลากับคนท้องเหรอคะ ไหนจะก่อนคลอด ไหนจะหลังคลอดอีกตั้ง90 วัน ท่านประธานรอได้เหรอคะ
ฉันยอมเสียเวลารอคนดีๆไม่ว่าอีกกี่เดือนฉันก็จะรอ ดีกว่าเสียเวลาอยู่กับคนเลวๆไร้น้ำใจอย่างพวกเธอ
ท่านประธาน
เพราะเพียงแค่1 นาทีที่ฉันอยู่กับพวกเธอ ชีวิตฉันก็หมองมนตกต่ำโดนด้อยค่าเหมือนกับฉันไม่ใช่คน
ท่านประธานครับผมขอโทษ
หนูขอโทษค่ะ
ขอโทษครับ
ออกไปบริษัทนี้ไม่ต้อนรับคนอย่างพวกเธอ
เฮ้ยเช็คเอาไง
จะเอาไงเราก็กลับสิ
แม่ ฮัลโหล อะไรนะ ซื้อทอง หนูยังไม่ได้งานทำเลย จะเอาเงินที่ไหนมาซื้อทองให้แม่เรา แค่นี้นะ
ขอบคุณนะคะท่านประธานที่เลือกหนู
ไม่เป็นไรลูก คนดีๆแบบหนูเนี่ยหายาก
ขอบคุณค่ะ แต่
ไม่ต้องกังวล คลอดเสร็จแล้วค่อยมาทำงาน อ้อแล้วเรื่องค่าคลอด ฉันจะจัดการรับผิดชอบให้ทั้งหมดเลยนะ
จริงเหรอคะท่านประธาน
จริงสิลูก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะท่านประธาน
ยินดีต้อนรับนะคะคุณออม
ขอบคุณค่ะ